คำว่าโลกไม่ปรากฏเพราะความตระหนี่เพราะความประมาทความว่า ความตระหนี่5ประการคือ อาวาสมัจฉริยะ ตระหนี่ที่อยู่หนึ่ง กุลมัจฉริยะตระหนี่สกุลหนึ่ง ลาภมัจฉริยะตระหนี่ลาภหนึ่ง วรรณมัจฉริยะตระหนี่วรรณะหนึ่ง dhamma มัจฉริยะ ตระหนี่ธรรมหนึ่งเรียกว่าความตระหนี่ การตระหนี่กิริยาที่ตระหนี่ความตระหนี่ความหวงแหนความเหนียวแน่นความไม่เอื้อเฟื้อ ความไม่เผื่อแผ่แห่งจิต เห็นปานนี้เรียกว่าความตระหนี่ อีกอย่างหนึ่งแม้ความตระหนี่ขันธ์ท่านก็เรียกว่ามัจฉริยะ แม้ความตระหนี่ธาตุท่านก็เรียกว่ามัจฉริยะ แม้ความตระหนี่อายตนะท่านก็เรียกว่ามัจฉริยะ คาหะกายยึดถือท่านก็เรียกว่ามัจฉริยะละถึงข้อว่า โลกไม่ปรากฏเพราะความตระหนี่เพราะความประมาทความว่าโลกไม่ปรากฏไม่สว่างไม่รุ่งเรืองไม่ไพโรจน์ไม่แจ่มไม่กระจ่างเพราะความตระหนี่นี้เพราะความประมาทนี้เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าโลกไม่ปรากฏเพราะความตระหนี่เพราะความประมาท